พระโสดาบันคือผู้เห็นชัดรายละเอียดแต่ละสายของปฏิจจสมุปบาทตลอดทั้งสายโดยนัยยะแห่งอริยสัจสี่ เห็นตลอดสายนัยยะที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ก็ชรามรณะเป็นอย่างไรเล่า ความแก่ความคร่ำคร่า ความมีฟันหลุด ความมีผมงอก ความมีหนังเหี่ยว ความสิ้นไปแห่งอายุ ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลายในสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่า ชรา การจุติความเคลื่อนการแตกสลายการหายไปการวายชีพการตาย การทำกาละ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลาย การทอดทิ้งร่าง การขาดแห่งอินทรีย์ คือชีวิตจากสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่า มรณะ ชรานี้ด้วย มรณะนี้ด้วย ย่อมมีอยู่ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า ชรามรณะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชรามรณะย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติ ความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งชาติ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย ก็ชาติเป็นอย่างไรเล่า การเกิด การกำเนิด การก้าวลงสู่ครรภ์ การบังเกิด การบังเกิดโดยยิ่ง ความปรากฏของขันธ์ทั้งหลาย การที่สัตว์ได้ซึ่งอายตนะทั้งหลายในสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าชาติ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติ ย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งภพ ความดับไม่เหลือแห่งชาติ ย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งภพ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย ก็ภพเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภพทั้งหลายสามอย่างเหล่านี้ คือกามภพ รูปภพ อรูปภพ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าภพ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งภพย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งอุปาทาน ความดับไม่เหลือแห่งภพย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งภพ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย ก็อุปาทานเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย อุปาทานทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้ คือความยึดมั่นในกาม ความยึดมั่นในความเห็น ความยึดมั่นในข้อปฏิบัติทางกายและวาจาหรือศีลพรต ความยึดมั่นในความเป็นตัวตน ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า อุปาทาน ความก่อขึ้นพร้อมแห่งอุปาทานย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งตัณหา ความดับไม่เหลือแห่งอุปาทานย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งตัณหา มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดประการอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย ก็ตัณหาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย หมู่แห่งตัณหาทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้ คือความอยากในรูป ความอยากในเสียง ในกลิ่น ในรส ในสัมผัสทางกาย ความอยากในธรรมารมณ์ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าตัณหา ความก่อขึ้นพร้อมแห่งตัณหาย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งเวทนา ความดับไม่เหลือแห่งตัณหาย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งเวทนา มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ การดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย ก็เวทนาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย หมู่แห่งเวทนาทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้ คือเวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และเวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางใจ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า เวทนา ความก่อขึ้นพร้อมแห่งเวทนาย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งผัสสะ ความดับไม่เหลือแห่งเวทนาย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย ก็ผัสสะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย หมู่แห่งผัสสะทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้ คือสัมผัสทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย สัมผัสทางใจ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า ผัสสะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งผัสสะย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งสลายตนะ ความดับไม่เหลือแห่งผัสสะย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย ก็สลายตนะเป็นอย่างไรเล่า จักขวายตนะ โสตายตนะ คานายตนะ ชิวหายตนะ กายายตนะ มนายตนะ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า สลายตนะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งสลายตนะย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งนามรูป ความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งนามรูป มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย ก็นามรูปเป็นอย่างไรเล่า เวทนา สัญญา เจตนา ผัสสะ มนสิการ นี้เรียกว่านาม มหาภูตะทั้งสี่ด้วย รูปที่อาศัยมหาภูตะทั้งสี่ด้วย นี้เรียกว่ารูป นามนี้ด้วย รูปนี้ด้วย ย่อมมีอยู่อย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่านามรูป ความก่อขึ้นพร้อมแห่งนามรูปย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งวิญญาณ ความดับไม่เหลือแห่งนามรูปย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย ก็วิญญาณเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย หมู่แห่งวิญญาณทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้คือ จักขุวิญญาณ ผู้รู้แจ้งทางตา โสตวิญญาณ ฆานวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณ มโนวิญญาณ ผู้รู้แจ้งทางใจ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า วิญญาณ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งวิญญาณย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งสังขาร ความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งสังขาร มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย ก็สังขารทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายสามอย่างเหล่านี้ คือกายสังขาร ความปรุงแต่งทางกาย วจีสังขาร ความปรุงแต่งทางวาจา จิตตสังขาร ความปรุงแต่งทางใจ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้เรียกว่า สังขารทั้งหลาย ความก่อขึ้นพร้อมแห่งสังขารย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งอวิชชา ความดับไม่เหลือแห่งสังขารย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งอวิชชา มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย ในการใดแล อริยสาวก ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งธรรม อันเป็นปัจจัย ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุแห่งธรรม อันเป็นปัจจัย ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งธรรม อันเป็นปัจจัย ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเรื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นปัจจัยว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ในกาลนั้น เราเรียกอริยสาวกนั้นว่า ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิ ดังนี้บ้าง ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะ ดังนี้บ้าง ผู้มาถึงพระสัทธรรมนี้แล้ว ดังนี้บ้าง ผู้ได้เห็นอยู่ซึ่งพระสัทธรรมนี้ดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยญาณอันเป็นเสขะ ดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยวิชาอันเป็นเสขะ ดังนี้บ้าง ผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรมแล้ว ดังนี้บ้าง ผู้ประเสริฐมีปัญญาเครื่องชำระกิเลสดังนี้บ้าง ยืนอยู่จรดประตูแห่งอมตะ ดังนี้บ้าง ดังนี้แหล ปฏิจจสมุปบาท ในฐานะเป็นกฎสูงสุดของธรรมชาติ ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงซึ่งปฏิจจสมุปบาท คือธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น แก่พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย จงฟังซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้น จงทำในใจให้สำเร็จประโยชน์ เราจะกล่าวบัดนี้ ภิกษุทั้งหลาย ก็ปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างไรเล่า หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะย่อมมี ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา ธรรมัตถิตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิทัปปัจจยตา ตถาคต ย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ถึงพร้อมเฉพาะแล้ว ย่อมบอกย่อมแสดง ย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผย ย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงมาดู เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมีดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุดังนี้แล ธรรมธาตุใดในกรณีนั้นอันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตา คือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ธรรมนี้เราเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท คือธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น ในส่วนถัดมาพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสในสำนวนเดียวกัน นับแต่ข้อสอง ภิกษุทั้งหลายเพราะภพเป็นปัจจัยชาติย่อมมี สาม ภิกษุทั้งหลายเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพย่อมมี สี่ ภิกษุทั้งหลายเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานย่อมมี ห้า ภิกษุทั้งหลายเพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาย่อมมี หก ภิกษุทั้งหลายเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาย่อมมี เจ็ด ภิกษุทั้งหลายเพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะย่อมมี แปด ภิกษุทั้งหลายเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะย่อมมี เก้า ภิกษุทั้งหลายเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปย่อมมี สิบ ภิกษุทั้งหลายเพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณย่อมมี สิบเอ็ด ภิกษุทั้งหลาย เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารทั้งหลายย่อมมี ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลาย จะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้น ย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา คือความที่เมื่อสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้ว ย่อมบอกย่อมแสดง ย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผย ย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงดู เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารทั้งหลายย่อมมีดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุดังนี้แล ธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตา คือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ธรรมนี้เราเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท